กินได้ทุกคน มี มี
ได้หนมมาเอาเนี่ยได้หนมมาเอาน้ำที่ทำ เอาอะไรอ่ะ
แกะนักเรียนเอาเอาลงไปเลยครับ แล้วก็เปิดฝาหยิบคนละชิ้น น้ำเดินไปทางนี้ลูก น้ำได้สองฝั่ง นักเรียนดึงดึงออกไปเลยครับเนี่ยมันมีหลายหน้าหยิบไปคนละชิ้น ดึงลองไปเปิดเลยครับ อ่าคนละชิ้นคนละชิ้นครับ ขอขออาสาสมัครช่วยแจกเพื่อนหนึ่งคนสองคน ก่อนก่อนไอ้ไอ้น้ำจิ้มอยู่นั่นนะก่อน น้ำจิ้มตรงนั้น น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าเย็นนะ
มีมีผงกัญชาอยู่
นี่นะครับ
อาริกาโน่อยู่
ขอขอสมขออาสาสมัครช่วยเพื่อน ช่วยแจกกันหน่อย
น้ำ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 
น้ำเปล่า
เย็นนะ
น้ำเปล่าเย็นนะ
มีอิสลามไหม มีใครเป็นอิสลามไหมคะ
น้ำเปล่า เป๊ปซี่มันยังไม่เย็น
กินได้กินได้
น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่า น้ำเปล่าลูก อ่า มีน้ำเป๊ปซี่กับน้ำเปล่า ได้ เป๊ปซี่อ่ะ เป๊ปซี่
เอาแค่น้ำเปล่า
เอาแค่น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าเย็นอยู่ครับแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อเย็นเอาน้ำอะไรลูก เป๊ปซี่ เอาอะไรลูก เป๊ปซี่ ยังไม่เย็นไม่เย็นเอามา นะ
เปิดทานใหม่เลยป่ะ
ได้ครับเปิดได้เลย ดึงดึงลงไปเลย เอาเอามานี่มาเลย
อิสลามไหมคะ
น้ำเปล่าแล้ว
น้ำเปล่าเป๊ปซี่อ่ะ ได้ทั้งน้ำเปล่าและเป๊ปซี่นะ เป๊ปซี่อาจจะไม่เย็น
ขอหยิบไปเผื่อเพื่อนที่เต็นท์ได้ไหม
ได้ครับไปเลย
เผื่อพวกไอ้มอสอ่ะพวกไอ้มอสมันนอนอยู่
เออเรียกเพื่อนๆมากินด้วยนะ น้ำเปล่าครับใครเอาน้ำเปล่ามา น้ำเปล่าออกซ้ายขวาเป๊ปซี่ เอาเอาอะไรครับ เป๊ปซี่มันจะไม่เย็น ไม่เป็นไรนะ เป๊ปซี่อ่ะ เป๊ปซี่น้ำเปล่าครับ
น้ำอะไร
น้ำเปล่า
เฮ้ยขอซื้ออีกป๋องนึงครับให้เพื่อนนะ
แต่ไม่เย็นนะ
น้ำ เอาน้ำเปล่าเปล่า เป๊ปซี่มันจะไม่ยังไม่ค่อยเย็นเลย อ่ะเอาสองอย่างนะ
เอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่าจะเย็นแล้วครับ เอาอะไรลูก เป๊ปซี่นะเดี๋ยวเลือกมันเย็นครับ อุ้ยแตก
เปล่า
เป๊ปซี่เหรอ เป๊ปซี่เป๊ปซี่
อ่าเป๊ปซี่บอกนะเป๊ปซี่มีเยอะนะ
เป๊ปซี่กับน้ำเปล่าครับน้ำเปล่าไหม เป๊ปซี่ไหม ได้ทั้งสองอย่าง
เอาน้ำเปล่าเหรอ
น้ำเปล่า น้ำเปล่าเย็นนะครับ เอาอะไรเป๊ปซี่นะ เป๊ปซี่มันจะไม่เย็นแล้วก็เพิ่งเพิ่งเอามา เอาอะไรลูก แกะใหม่ได้เลยลูกแกะใหม่ได้เลย อ่าเอาน้ำเปล่าก่อนเอาเอาที่แกะแล้วโยนมาตรงนี้ลูกโยนให้อาจารย์หน่อย เออโอเคเปิดใหม่ได้เลยเปิดใหม่ได้เลย ฮะ คนละชิ้นก่อนคนละชิ้นก่อน ครับ อย่าเพิ่งไปไหนฮะกินกันแถวนี้ก่อน อ่ากินกันแถวนี้ก่อนลูกเอาน้ำเปล่าไหม
น้ำเปล่า
เอาอะไรครับ ใช่ครับ
น้ำเปล่าเป๊ปซี่ครับ
เอาลูก
น้ำเปล่าครับผม
น้ำเปล่า
แต่ผมไม่ค่อยเย็นนะบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะผิดหวัง
เอาอะไรลูก น้ำเปล่า
หมดเลยเหรอ
เอาอะไรครับ น้ำเปล่า เอาอะไรดีลูก น้ำน้ำเอาสองอย่างนะอ่า มันจะไม่ค่อยเย็นนะมันอยู่ก้นๆน้ำเปล่าเย็นเยอะ น้ำเปล่า มีน้ำเปล่าครับเป๊ปซี่ครับ น้ำเปล่า น้ำเปล่า เอาเป๊ปซี่ไหม
น้ำเปล่ามา
เอาสองอย่างก็ได้ครับ
ก็จะเอาพิซซ่าคนอเยอะ
เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวมันแตก
มันหมดแล้ว เอาจากถาดเลยลูก
เปิดใหม่ลูกเปิดใหม่นี่นี่นี่
ถาดเปล่าแล้วถาดเปล่าแล้วพับพับเก็บแล้วโยนไว้ข้างๆรถให้อาจารย์หน่อย
เอาอะไรลูก
เปิดเปิดใหม่เลยลูกเปิดถังใหม่เลย
เป๊ปซี่นะ
เปล่าอ่ะปั๊บ
เป๊ปซี่นะ
เปล่าน้ำเปล่า
ได้
เอาอะไรน้ำเปล่า
ได้ครับ
เขาต้องการความช่วยเหลือมาก
ไหนบอกให้คำหาอาจารย์หน่อย เอาอะไรลูก น้ำเปล่าป่ะ
เอาอะไรอ่ะ
เป๊ปซี่อ่ะเป๊ปซี่มันได้สองอย่างแล้ว เป๊ปซี่เป๊ปซี่เปล่า
เอาอะไรรอ
ได้คนละสองขวด
เปล่า
เอาอะไรครับ เอาเป๊ปซี่ เอาน้ำเปล่าเปล่า ได้คนละสองขวดลูก อ่าเอาแป๊บน้ำก่อน เป๊ปซี่มันจะยังไม่เย็นนะลูก เอาอะไรลูก เป๊ปซี่ก่อนนะ น้ำเปล่า
ไปเรียกเพื่อนมา
ถ้าถาดหมดก็เปิดใหม่ถาดใหม่เป๊ปซี่กับน้ำเปล่า เป๊ปซี่ น้ำเปล่า
เอ้ยถาดเปล่าถาดเปล่าวางล่างเลยนะ
เป๊ปซี่ น้ำเปล่าเอาเป๊ปซี่
ไม่ค่ะถุงใหญ่
เป๊ปซี่น้ำเปล่า อ้าว นักเรียนนักเรียนกระจายมาได้อีกสามแถวลูก มีมี
ทำโค้กยังเย็น
อย่างเลย เอาเย็นอยู่เอาเย็นเย็น อ่ะให้เพื่อนกันลูก
เขาขอน้ำมันลม ขอน้ำเปล่าครับ ขอทั้งน้ำเปล่านะ
ได้ครับ
จานครับสี่คนนะจานขอน้ำเปล่าเป๊ปซี่หน่อย
ได้ครับเอาน้ำเปล่า
จานห้าคนถาดหนึ่งได้ไหมครับ
ให้ให้เพื่อนมาหยิบกัน
จานห้าคนถาดหนึ่ง
ให้เพื่อนมาหยิบลูกให้เพื่อนมาหยิบ
น้ำเปล่า
มันเอาไปไม่หมดเนี่ยน้ำเปล่าด้วยเนี่ย
จานห้าคนถาดหนึ่งได้ไหมครับ
ไหนห้าคนไหนลูก
น้ำเปล่า
ถาดหนึ่งมันแปดคนถาดหนึ่งมันแปดคน
ถาดหนึ่งได้แปดคน
แปดคนเอาไปเลยแล้วกัน
อ่า โค้กตอนนี้ไม่เย็นหรอก ใช่ครับ
ไม่เป็นไรครับเอาขวดขวดน้ำเมื่อกี้เอาขวด
เอาเมื่อกี้นะ อ่าอันนี้เย็นอยู่
เฮ้ยอิสลามประสาทกินไก่
เป๊ปซี่ครับ น้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่ากับเป๊ปซี่ครับ
น้ำเปล่ากับเป๊ปซี่ หยิบได้เลยลูกเปลี่ยนเปลี่ยนถาดใหม่ได้เลย เอาใครจะเอาอีก
ถาดหนึ่งรวมกลุ่มไหมเขาแปดคนเดี๋ยวจานแจกให้
น้ำเปล่าน้ำเปล่าสองขวดเป๊ปซี่สองครับ น้ำเปล่าเอานี้ อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนก่อน
พี่ว่าไงผมก็ว่างั้นแหละ
เป๊ปซี่
เอาหน้าอะไร
น้ำเปล่า
ไปซี่ฮาวายเอียน
เอาสองอย่างเลยนะ
กี่คน
น้ำเปล่าครับ รวมมารวมมารวมมา
อะไรลูก น้ำเปล่าเย็นครับเย็นอยู่แล้ว
วุ่นวาย
น้ำเปล่า อะไรลูก น้ำเปล่า เป๊ปซี่
อยากไปทิ้งให้อาจารย์เลยดิ ได้ได้พิซซ่าไปแล้วทิ้งให้อาจารย์เลยเนี่ย
อืมเป๊ปซี่ อะไรลูก เป๊ปซี่ เป๊ปซี่
เป๊ปซี่เย็นเลย
เป๊ปซี่แต่ไม่เย็นลูก
ยังไม่ได้เลย เช็ดปากก่อนร้อนเลยอยู่เลย
อะไรครับ เป๊ปซี่
พลอยพลอยเอ้ยมีมีมี
ไก่ติดฟันอยู่เลย
ไอ้นี่ใครเนี่ยใครเรียก พลอยเรียกมาหรือเปล่า
อืมเย็นแล้วครับ
เบ๊บเบ๊บเบ๊บพอดีเบ๊บเบ๊บอยากกินอะไรลูก
เอาเอา
เป๊ปซี่
ตัวตัวบัส เอาเอา
มาเนี่ย
น้ำเปล่าด้วย
เฮ้ยอย่าพูดแบบนี้
อย่าบูลลี่เพื่อน เอา
เบ๊บเบ๊บ
เบ๊บมานั่งได้เบ๊บ เอาเฮ้ย น้ำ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 มาแบบนี้ป่ะ
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่
เสียใจ
เป๊ปซี่เนาะ
ไม่ได้ต้องเอาเป๊ปซี่ไปด้วย
เปิดได้เลยลูก
คนดีอย่างเงี้ย
นี่นี่ครับ
มีเป๊ปซี่ให้ไม่กินเป๊ปซี่
ครับน้ำหน่อยครับ
ได้ได้
ประเด็นนี่คือได้ทั้งสอง ก็เฮียอะไรสัตว์
เอาอะไรลูก
เป๊ปซี่ครับ
อันเดียวก่อนลูกอันเดียวก่อน
คนละอันก่อนคนละอันก่อนไม่พอเนี่ยต่อแถวเป็นร้อยเลย
เป๊ปซี่
น้ำนะครับ มีน้ำครับ
อืม
อย่าเอาผงออริกาโน่ไปดูดนะ
น้ำแมวอะไรบ้างครับ
มีน้ำเปล่ากับน้ำเป๊ปซี่ครับ
มาดิ มานี่มานี่
เป๊ปซี่นะ
ต่อแบบซี่มา มาเป๊ปซี่มาน้ำเปล่าเปล่า
ไปก่อน
อันนี้ไก่ อันนี้ไก่
เดี๋ยวว่าทำไมมัน
อ่า
เรียกตัวมันมาลากตัวมาใครจับตัวมันได้เอามั้ง
น้ำเปล่า
ชื่ออะไรมันชื่ออะไรเรียกมันมา
เย็นเจี๊ยบ
ออโต้อยู่ไหนออโต้ ออโต้ยังไม่ได้ออโต้
หมดแล้วอะ
น้ำเปล่าขวด
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
เอาเค้กมา
เค เอฟ ซี เค เอฟ ซีอยู่
เอาเค้กมา
ไม่ไม่กินซอสกันเหรอ
ไม่ซอสเลยดีมี เค เอฟ ซี ข้างในปะ
น้ำป่ะมาเอาน้ำเลย
มีค่ะ
ได้ไทเบิล เค เอฟ ซี
ไฟเบิล หมูหมู
หมูหมูมาหมู
หมูมาหมูหมู
เดี๋ยวล้วงให้
อันนี้หมูอันนี้ไก่ เลือกเลย
เย็นตะขวด
ฮาวายเอียนมานี่ฮาวายเอียน
เย็นเย็นนะ โอเค
แถมน้ำแข็งให้สองก้อน
ฮาวายเอียนมานี่ฮาวายเอียน
เก็บขยะให้อาจารย์ด้วยนะลูกจะได้ปีหน้าน้องๆจะได้มาอาจารย์ได้แจกอีก ไม่กินผงเลยเหรอ บี เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี เหลือปะ เอามาระบายให้หมดเลยเราเราต้องเอาไปใช้ที่ไหนปะ อ่ามานะครับใครจะกินอีกมายังมีเหลืออยู่ลูกมา
มีจ้ะ
มาเร็วเดี๋ยวอาจารย์จะไปให้พี่ปีสามต่อ ใครจะเอาอะไรอีกมาลูก ใครไม่มีซอฟเฟลใครฝากยาอะไรมารับได้กินอาหารให้เสร็จก่อน สบายดีนะ อ่าแม่มารับใช่ไหม อ่าเปิดใหม่ได้เลยลูกเปิดใหม่ได้เลย
โอ้ยกินของไม่มีประโยชน์
อาจารย์ครับขอทั้งถาดพวกผมอยู่กันเยอะครับ
บอกให้เพื่อนมาเอาดีกว่าให้เพื่อนมาหยิบ
ดีครับเอาอะไร
เนี่ยมาด้วยกันเนี่ยหมดเลย
ให้เพื่อนมาหยิบเลยให้เพื่อนมาหยิบ
อาจารย์
มาหยิบได้เลยครับมาหยิบได้เลย
ใครยังไม่ได้กินไหม
มาหยิบได้เลยลูกมาเลย
นนไปขอด้านหน้านะ
อ่าตักไปให้เพื่อนไป
ได้
น่ะเอาน้ำไหมเอาน้ำเดินวนมางี้ลูก โรงเรียนช่างฝีมือทหารมาเนี่ย เออรู้จักผู้พันพลอยเปล่า
นี่ขอแล้วกัน
ผู้พันพลอยรู้จักไหม
อาจารย์ผมขอถาดนะ
รู้จักไหม
อาจารย์
นะ เออไม่รู้จักได้ไงเดี๋ยวบอกผู้พันพลอยไม่รู้จักเนี่ยบุญพินิจ เจษฎาพรผู้พันพลอยดูอยู่ด้วย
ขอน้ำเปล่าคนนึงนะจานนิกูล
ได้ครับ
เอาน้ำเปล่า
อ้าวเรียบร้อย
อยู่ข้างล่างลูกอยู่ข้างล่าง
มางี้ลูกมางี้มาต่อ
ขอแบบซี่ได้ไหมครับ
อ่ายังได้อีก
ซี่ไม่ค่อยเย็นนะไม่มีลูก
มี
ครับขอน้ำเปล่าครับ
มีครับ เอา เค เอฟ ซี ครับ เค เอฟ ซี พิซซ่าหมดต่อด้วย เค เอฟ ซี ครับ เค เอฟ ซี
เอาไปเลยมีแต่ไก่
ไม่ผมกินกับเดียว
เค เอฟ ซี ครับ
เค เอฟ ซี ได้แป๊บนึงนะขอโทษทีก่อนอ่ะ
อาจารย์ผมขอน้ำเปล่าครับ
ได้
น้ำเปล่าไปฝั่งนู้นนะน้ำเปล่าไปฝั่งนู้น
วนมาทางนี้ได้ไหมลูกวนมาทางนี้หน่อย
ตรงไหนครับ
บีบีพลอยบีพลอยพลอยบีไปบีไปบี
นู่นนะครับฝั่งนี้ครับ อ่าเป็นกล่องก็มีครับ
หยิบได้เลย
น้ำเปล่าวนไปทางนู้นลูกวนเปล่า
แซ่บไม่มีแซ่บไม่มีมีแต่ไก่
ก่อนแช่เพิ่มเลย
หยิบเองได้ไหม
พลอยพลอย เปล่าหรอ
เออเอาก็เอาไข่ไก่ไปแล้วก็ไปตัดวงสวิงเองถือหน่อยได้ไหมถือกล่องถือไก่คนละอันยิ้มให้อาจารย์
เออ
ใครจะเอาซอฟเฟลใครจะเอาซอฟเฟล
พิซซ่าสองชิ้นสุดท้าย มาเลยหนึ่งถังขยะอยู่หน่อยหนึ่งสอง
หมดเรียบร้อย เรียบร้อย ทิ้งถังขยะให้อาจารย์หน่อยนะลูก
เยี่ยมมากหล่อมาก
พี่ได้ยังอ่ะโอ้ย
อันตรายมากได้กินยัง ได้กินยัง เอาไก่ไหม เอามาไก่ไหม
มา เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี มีอีกป่ะ
เค เอฟ ซี พี่อีกมา
อ่า ได้ลูก
น้ำเปล่าเป๊ปซี่
แบบซีอ้อมมาทางนี้ได้ไหมลูก ขอน้ำเปล่าให้หนูไทยวงเปา
ไป
น้ำทิพย์
ไก่ลูกไก่มา
ซี่ไป ซี่มา
ใบไหม
ทีนี้คุณ
หืม ใช่ครับ
เอาอะไรลูก
เอาอะไรน้ำเปล่าเดินมาเดี๋ยวมี เค เอฟ ซี มาอีกนะ
ซี่อ่ะ
ครับ
ซี่น้ำเปล่า
โอเคพี่ทหารนะ
เขาไม่ไปโรงเรียนเลย ถือกอดกล่องไว้ด้วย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 กัน
นี่คุณส่งให้หน่อย
แต่อยู่ด้วยกันมาถือไก่มามานี่เราด้วยโรงเรียนอะไรก็ได้มาได้หมด ยิ้มให้หน่อยเร็ว ไปลงนะ สปอตไลท์หนึ่งนะ
ฮะ
หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เอาอะไรเอ่ย
สองสาม
เปล่า
สองสามหล่อมาก
ทั้งคู่เหรอ แป๊บนึง
น้ำเปล่าลูกเดินวนมาทางนี้เลยน้ำเปล่า
เค เอฟ ซี หมดแล้ว พิซซ่าก็หมดแล้ว
น้ำเปล่าป้าย
มาแฮมเบอร์เกอร์
อ้าวมีแฮมเบอร์เกอร์จ้า
เอาอะไร
แฮมเบอร์เกอร์
เออ
แฮมเบอร์เกอร์ครับแฮมเบอร์เกอร์
อันนี้สั่งมาเพิ่มแฮมเบอร์เกอร์ไหม
ไม่ได้เหลือนะอันนี้อาจารย์
รอด ไม่ใส่ผักไม่ใส่
น้ำน้ำวนมาทางนี้ลูกน้ำ
คุณเก็บแป๊บซี่ผมหน่อย
มาเร็วกินแฮมเบอร์เกอร์ไหม
น้ำเปล่า
เป๊ปซี่อย่างเดียวพิซซ่าหมดแล้ว
ได้หยิบเลย เออถ่ายให้หน่อย
ได้ได้
ถ่ายในไลฟ์สดอยู่
ก็อยู่ที่ว่าเราจะ
อันนี้ไงก็ถือไง
ได้ เค เอฟ ซี มีอยู่
ส่องไฟด้วยเออ
กินครับ ครับกินครับ
หมดแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ต้องร้องนะ คิดว่าจะมีคนกินไม่เยอะ
ซี่หมดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอาจารย์เทให้ รอก่อนมาอีกรอบนึง
มาครับ มาครับใครกิน เค เอฟ ซีครับมา
น้ำเปล่ามาก่อนน้ำเปล่ามาก่อนแป๊บซี่เดี๋ยวเทแช่แป๊บนึง
เอาหยิบเลยลูกใครเอา เค เอฟ ซี มีไหมเอาไก่ไหม
เหลือชิ้นท้ายขอได้ไหม
ไก่ไหม ไก่ไหม
น้ำเปล่ามาก่อนแป๊บซี่เดี๋ยวผมโยนให้แป๊บนึง
ไก่ไหมครับมา
น้ำเปล่าไปก่อนน้ำเปล่าไปก่อน
ไก่เอาไก่ไหมลูกเอาไก่ไหมมาเร็ว
ครับ
ไก่
เหลือเหลือชิ้นท้ายขอได้ไหม
ได้
จะเอาเอาทำเอาถังด้วย
ขอน้ำเย็นค่ะขอ ไม่กลับ
เออไม่ไง
จริงๆปีสามก็เป็นอย่างนั้นเมื่อวาน
เอ้าไอ้บูม
เห็นหมดเลย เห็นแต่เหลือแต่ผ้าขาวม้าเป็นอย่างนั้นจริง มาเลยลูกมาใครยังไม่ได้กินไก่มาเร็ว กินไก่ย่างเอาไก่อีกไหมโอ้โหหลักฐานคาตา เห็นอยู่ กี่อันแล้ว
อันเดียวครับ
มาไข่แล้วลูกอ่ะหยิบเลย
พิซซ่าก็หมดเร็วไป
พิซซ่าใช่หมดแล้วตอนไหน เอาน้ำจิ้มไหม เอาไก่ไหมลูกมาเร็วเอาไก่เร็ว เอาไก่เร็ว ได้ครับหยิบเลย
อ้าวจานมาอีกเลย อะไรจะเอาน้ำเปล่า
ไม่ต้องถามได้เกรดเท่าไหร่ เอาไหมลูก
กินท้ายยัง
ยังเลย เหนื่อย เกรดออกวันไหน อาจารย์ส่งเกรดน่าจะวันที่สี่เกรดน่าจะออกประมาณ
ขอถังด้วย
ฮะ ได้แต่ขอถ่ายรูปก็ได้ไหม
ได้
วันสุดท้ายที่สาม
ขายหยิบไปนะ อาจารย์หมดแล้ว
อยู่ข้างหน้าเลยครับอยู่ตรงข้าง
ฮะแมคโดนัลด์
ทำไมอาจารย์ไม่มานอนเต็นท์ครับ
โรงแรมก็ร้อนจัด จะมาแล้วแต่ว่า
ร้อนจัดมานอนนี่ก็ได้มาเย็นหน่อย จ้าผมขอหมดนี้เลยได้ไหม
ไม่ได้เพื่อนยังไม่ได้กินเลย กินไหมครับฝั่งนี้กินไหมเอาอีกไหม
ไม่รอน้ำตาครับจานรู้
เนี่ยมันไม่มีใครกินแล้วจานอันเนี้ย
กินหน่อยได้ไหมร้อน
น้ำเปล่าน้ำเปล่าคนหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ตีน้อยตีน้อยกันเลี้ยงตีน้อยไหมคุณเนี่ย
กินไก่
นี่หลักฐานคาตาไลฟ์สด
ไม่เนียนเหรอ
ไม่
เฮ้ยคนดูเท่าไหร่พี่
หกสิบเก้า
อ๋อหกสิบเก้าเองน้อยน้อยน้อย
นี่ผมกับเพื่อนกินไก่
โอเค ขอถ่ายรูปก่อนมา
โอ้จานนิดเดียวเองอ่ะ
พลาดหนึ่งแมตช์
หนึ่งแมปเลย
อ่าแล้วก็อันนี้ด้วย
พอได้
เฮ้ยจานเราไปไหนอ่ะ กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า
เรียงเรียงกันหน่อยเดี๋ยวสี่คน
บ้านนอนเข้าบ้านดีกว่าจาน
มาคนกดกดกล่องไว้ด้วย กี่อันแล้วค่ะ
ไปผับไปผับได้ไหม
ตรงนี้ลูกไม่ใช่ถ่ายเซลฟี่อาจารย์ถ่ายกับพวกเราอ่ะ
เอาดิเอาเอาไปเอาไป
มาด้วยกันนี่แหละ ได้เอานะ หนึ่งมาเลยถ่ายด้วยกันนะหนึ่ง เร็วหนึ่งสอง สาม สามเอาหน้าเข้าไปอีกหนึ่งสองสาม
จูบกันเลยไหม
ใครได้อะไรยกของขึ้นมาโชว์หน่อยเอ้ย ถ่ายรูปให้แม่ดูเยอะๆนะแม่ถาม
มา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 
เออ
มามา
เยอะสุดเลยดีมาก เหลือแมคโดนัลด์กินได้ไหมลูก
ไอติมอาจารย์
ไอติม
จานมันระเบิด
นี่หว่า
กลับแล้ว
กลับแล้วนี่หว่าเอออดแล้ว
ใครอยากกิน
อาจารย์เขาถามว่านี้ปีไหนต้องตอบไงอ่ะ
เราจะกลับแล้ว ไม่เลี้ยงเราจะ
ฮะ
จานพรุ่งนี้เลี้ยงจริงมากตีน้อย
เพราะว่า
เขาบอกจริง
มึงก็เชื่อเนาะเขาไปถึงตอนหนึ่งทุ่มมึงอยู่ปะล่ะ
ปีสองครับปีสอง
กลับแล้วบ่ายโมงกลับบ้านลูก
จริงเหรอสิบโมงได้ไหมอ่ะ
ปีสองค่ะ
อยากกลับบ้านไวอ่ะ
เดอะสตรีทบ้านเอง
เอาอาจารย์เดอะสตรีทใกล้บ้านผมผมเดินทางไปแค่ไม่ถึงสิบนาที
เราไปเที่ยวเองได้
ไม่เอาอ่ะอาจารย์นิกูลเลี้ยง
เขาตั๋วไปเรื่อย
อ้าวโดนตั๋วแล้ว
เฮ้ยผมเองครับอาจารย์
สุดท้ายแฟนหลอนเนี่ย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยแฟนสวยแฟนสวย
เอาเปล่าไม่เอาอ่ะเนี่ยแฟนกูมีแล้ว
เอาอะไรอ่ะสองสองนี่คืออะไร
เพื่อน
ออโต้
เฮ้ย
ออโต้
ไม่ใช่
คนรับชมเจ็ดสิบ
มีน้ำอะไรให้ผมรับประทานบ้างไหมอาจารย์
เจ็ดสิบเอ็ดคน
น้ำเปล่ากินไหมจ๊ะ
พี่สามผ่านไปยัง
ยัง
ยังกำลังจะไป
ตักอันนี้ออก
เย็นได้ไหม
พี่สามกำลังจะไปครับผม
มีน้ำเปล่าไม่เย็นไหมคะ น้ำเปล่าไม่เย็น
ครับ
เย็นกว่าหนึ่งอะไม่เย็นอยู่ข้างหลังอะมีไหมคะ ไม่เย็นไม่เย็นเป็นแพ็คอะค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
หมดแล้วลูกมีแต่น้ำ
แล้ว
ไม่เหลืออะไรเลย
อะไรอ่ะ
ไหนทำไม
มันอยู่กันกลับบ้านได้ไหม
เอาไปผมไปผมไป
อยู่นะว่า
เปิดแล้วเหรอ
ก็ไป
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นอาจารย์
มันก็จะกล้าโดนอาจารย์โดนเข้าไปเลยเอาอะไรเปล่า
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เอา
ครับผม
น้ำเปล่า
อาจารย์แล้วอาจารย์อาจารย์แบงค์ไม่มาอาจารย์
เลยนะคะอาจารย์แบงค์กลับไปแล้วอาจารย์แบงค์มีภารกิจต้องรับน้องปีหนึ่งเอ้ยมหนึ่งไงรับน้องมหนึ่งเสาร์อาทิตย์เนี้ยแกเลยกลับก่อน
เอาอะไรลูก
ไม่มีแล้วเอาแบบเย็นได้ไหม
เอาแพ็ค
ขับรถมาดิเรานั่งรถจานิกูลนี่ไง
เอาไปทำไมเยอะจังแล้วเอาไปให้เพื่อนครับ
ไม่กลับก็นอนข้างหน้าเนี่ย
หมดแล้ว
ปีสองกลับปีสาม
นอนนอนในรถ
พี่ได้ไหม
ไม่
ได้ไหม
โรงแรมสิโรงแรมได้อะ
เอาไปไปไป
อาจารย์ได้ทานกันบ้างยัง
แต่พาไปนอนด้วยไม่ได้นะ
น่าจะยังครับ
พาไปนอนด้วยเถอะ
ไม่คิดถึงนอนคนเดียวได้ใช่ไหมอะไรนะลูกหมดแล้วครับเสียใจด้วย แต่มีน้ำเปล่า
เปล่าหมดแล้ว
น้ำเปล่าหมด
เป๊ปซี่มาล่ะ เปล่าเมียเป๊ปซี่ปะล่ะเปล่าเมียเป๊ปซี่ได้ไหม
มาไม่ได้ไม่ได้สามเดี๋ยว
เนี่ยเมื่อกี้กูเดินตามมึงมาเดินมามึงหา
โอ้ยอะไรวะ โดนปาดหน้าว่ะ
เดี๋ยวจะไปปีสามก่อนเดี๋ยวมาใหม่
อะไรได้แล้วไม่เหรอแพ็คนึง
ไม่ต้องไปดูนะครับ
โอ้ยพอแล้วเดี๋ยวรุ่นพี่
แป๊บซี่ได้แต่ไม่เย็นเย็นเย็น
พอพอเดี๋ยวมันไม่มี
อาจารย์ขออันนึงเอาที่เย็นที่สุด
เยอะจังวะ
อาจารย์กรขออันนึงอันที่เย็นที่สุด
ไม่มีน้ำเปล่าหรอคะ
แป๊บซี่อันนึง
เปล่าหมดแล้ว
แป๊บซี่อันนึงขออันเย็นๆหน่อย ให้ลูกหน่อยลูกไม่ไหวแล้วจะเหี่ยวโหยโรยลา
แถมน้ำแข็งให้อ่ะ
วันนี้วันนี้เขาเรียน
ไม่ได้เลย
น้ำเปล่าหมดแล้วลูก
เปล่าหมดแล้ว
เหลือแต่แป๊บซี่อ่ะ
ใครกินซอสไหม
เอาก่อนก็ได้ อาจารย์ขออันนึง
กินซอสเปล่าอ่ะอาจารย์
น้ำเปล่าหมดแล้วลูก
มีซอสเปล่า
ได้ป่ะ น้ำเป๊ปซี่ปะ ไม่เย็นเดี๋ยวแถมน้ำแข็งให้คนละก้อนคนละก้อน อมน้ำแข็งแล้วกินเป๊ปซี่ตาม
ขอบคุณครับ
ออโต้อยู่ไหน
เดี๋ยวไปปีสามต่อ ขอบคุณตากล้อง
ไปค่ะ ออโต้มาได้มีของพิเศษให้
บ๊ายบายทาง ตากล้อง
แถวนะ
<laughs>
ผมประกาศเลย
เดี๋ยวแค่นี้เพื่อนก็
มัน ไปมุดอยู่ไหนวะ
ใคร
หลานอาจารย์เหรอครับ
เราจะเก็บซอสไว้ไหม
ใช่ ไม่เก็บอะ นักเรียนช่วยอาจารย์เก็บกันหน่อยดิ
อาจารย์มาแล้วเหรอ ผมไม่ไหวอาจารย์มือผม
ช่วยอาจารย์เก็บหน่อยดิ
อาจารย์สั่งไก่เป็นไรมา
ฮะ สั่งไก่ เป็นบล็อกไง สิบสองชิ้นหนึ่งถัง
หมายถึงไก่แบบไหน
เป็นเซ็ตอะเรียกไก่เซ็ตอะไรวะเซ็ตไก่
อืม
มีของเผ็ดไหมครับ
จันกรกดไลค์ให้หน่อย ไลค์อยู่
ก็ไลฟ์อยู่ไง
แล้วพรุ่งนี้อาจารย์จะปรากฏตัวมาไหม
ครับ
อะไรนะ น้ำทิพย์หมดแล้ว
แล้วพอถึงก็ตัวใครตัวมันแยกย้ายกลับ
ใช่แต่อาจารย์ไม่ได้กลับด้วยนะอาจารย์อยู่ดูพี่ปีศาจต่ออีกวันหนึ่ง
น้ำเปล่าหมดแล้ววะดิเอาเป๊ปซี่ได้ไหม น้ำเหมือนกัน
เอามีขวดนึงเนี่ยเอาป่ะ
อาจารย์ไปเติมน้ำมันมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่รู้ได้ไง
ใช่ผมชอบซื้อไปเติมบ่อยว่ะ
เอารู้ได้
อาจารย์เติมน้ำมันถึงก็เขาซื้อน้ำเปล่ามา
อืม
มีมี
หมดแล้ว
เป๊ปซี่ได้ปะ เอาได้เป๊ปซี่หน่อยนะ
ยังมีอยู่
ไม่ทันแล้ว ไลฟ์ต่อพี่นิกูล
เดี๋ยวพี่สามยังไม่ได้กิน
พี่กูลลงแล้วพี่นิกูลไลฟ์ต่อเลยนะครับ
ได้ครับ พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
พรุ่งนี้ลมหายใจก็หมดแล้ว
ใช่วันนี้อากาศกลับมาเย็น
สอบเสร็จอยู่สองวันข่าวออก เจ็ดถึงเก้าอุณหภูมิสูงถึงสี่สิบองศา
อะไร
ฮิวลี่มีฮิวลี่ใครเอาฮิวลี่ไหมคะ
น้องหวานน้องหวาน
ครับ
ในนี้
เติมความหวานเข้าไป เติมความหวานในใจคุณเข้าไป
ไม่มีอะไรหรอก ต้องหยิบใส่กระเป๋าให้อันหนึ่งหน่อยนะ มือแล้วอยู่
ใครจะเอาซอฟเฟล
ก็ไม่ผ่านป้อมหน้า
อ่าคุณแม่ที่ดูอยู่นะครับ ลูก คนใดที่จะเอาซอฟเฟลช่วยไลน์บอกเลยนะครับ
ก็ดีดิเกาะ
เดี๋ยวจะเดินทางไปปีสามนะครับ ตอนนี้ปีสามรออยู่ครับ อะไรอ่ะ น้ำ
กินอะไร
ไป
ไม่ได้กินมันเลย อาจารย์อยู่มากี่วันแล้ว
โอ้ก็สักเท่าพวกเราแหละ
และเปิดวางไม่ระวังหลักฐานไว้ข้างๆด้วย
อากาศเย็น ไม่มีเลย
เอาเอาเป๊ปซี่เปล่า
เป๊ปซี่ดีกว่ากินเป๊ปซี่ดีกว่า
ไปพลอย
มีเหรอ
แป๊บซี่มีแป๊บซี่มี
ว่าแต่ทำไมเมื่อวานพ่อผมดูอยู่
ฮะ
ไม่ไม่ไม่แล้วอาจารย์
เอ้า
ผมนอนกระบะนอนไหม นอนตรงนี้ได้ไหม
พลอยพลอย